ท่ามกลางความตึงเครียดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ชื่อของ Huione Group ได้กลายเป็นศูนย์กลางความสนใจทั่วโลก นี่คือกลุ่มธุรกิจการเงินที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชา ซึ่งมีบริษัทในเครือมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Huione Pay Huione คริปโต และ Huione การันตี แม้จะมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับชนชั้นนำทางการเมืองในกัมพูชา แต่หลักฐานต่างๆที่ถูกเปิดเผยออกมาทำให้ Huione ถูกจับตามองว่าเป็นหัวใจสำคัญของระบบอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ และกลายเป็นเหตุผลให้กัมพูชาถูกขนานนามว่าเป็นศูนย์กลางการหลอกลวงออนไลน์ของโลก รายงาน Inflection Point สองพันยี่สิบห้า ของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น โอ ดี ซี ระบุชัดว่า Huione มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการฉ้อโกงทางไซเบอร์ การฟอกเงิน และระบบการเงินใต้ดินในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะบริษัทในเครืออย่าง Huione การันตี ถูกระบุว่าเป็นตลาดมืดออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทั้งในด้านจำนวนผู้ใช้และมูลค่าธุรกรรมเฉพาะในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา Huione การันตีมีมูลค่าธุรกรรมอย่างต่ำ สองหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และพบว่ามีอาชญากรรมในรูปแบบบริการหรือ Crime as a Service ตั้งแต่บริการฟอกเงิน การขายข้อมูลส่วนบุคคล ไปจนถึงบริการ Deepfake และ Malware ที่ใช้ เอ ไอ เป็นตัวขับเคลื่อนการหลอกลวงประชาชนในภูมิภาค ปัญหานี้ไม่ได้กระทบเพียงเพื่อนบ้านในอาเซียนเท่านั้น แต่กลับลามไปไกลถึงสหรัฐ เครือข่ายบังคับใช้กฎหมายอาชญากรรมทางการเงินภายใต้กระทรวงการคลังสหรัฐ หรือว่าฟินเซน เปิดเผยว่า Huione Group เป็นภัยคุกคามต่อระบบการเงินของสหรัฐ และนับเป็นองค์กรฟอกเงินระดับโลก จากการสืบสวนของฟินเซน พบว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า Huione Group มีธุรกรรมต้องสงสัยรวมไม่ต่ำกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์ในจำนวนนี้มีอย่างน้อย สามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ที่เชื่อมโยงกับการโจรกรรมทางไซเบอร์ของเกาหลีเหนือ สามสิบหก ล้านดอลลาร์จากการหลอกลวงลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล และอีกกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์จากการหลอกลวงไซเบอร์ในรูปแบบอื่น ฟินเซนจึงมีมติให้ตัด Huione ออกจากระบบการเงินของสหรัฐทันที รายงานพิเศษของ Radio Free Asia ระบุว่าฮุนโต ลูกพี่ลูกน้องของฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรี และหลานชายของฮุนเซน ประธานวุฒิสภาและอดีตนายกรัฐมนตรี คือหนึ่งในสามกรรมการบริหารของ Huione กรุ๊ป ชื่อของซาโสกา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ถูกระบุว่าเคยร่วมลงทุน ในอดีต ฮุนโตไม่ได้นิ่งเฉยต่อเสียงวิจารณ์หรือข้อกล่าวหาที่เชื่อมโยงเขากับธุรกิจมืดและขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว เขาชนะคดีหมิ่นประมาทที่ยื่นฟ้องสำนักหนังสือพิมพ์ The Australian หลังจากสื่อดังกล่าวเผยแพร่รายงานที่อาจทำให้ผู้อ่านเข้าใจว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ อาชญากรรมไซเบอร์ และการลักลอบขนยาเสพติด ก่อนหน้านั้น ฮุนโตเคยตกเป็นเป้าการสอบสวนของตำรวจออสเตรเลีย ในคดีลักลอบค้าเฮโรอีน และข่มขู่ครอบครัวของนักวิเคราะห์การเมืองชาวกัมพูชา ซึ่งถูกสังหารในออสเตรเลียท้ายที่สุดคดีความระหว่างฮุนโตกับ The Australian ก็สิ้นสุดลงด้วยการตกลงนอกศาล โดยสื่อได้ยอมถอนรายงานที่เผยแพร่เมื่อ สอง ปีก่อน ยู เอ็น โอ ดี ซี พบว่าผลกระทบจากเครือข่ายอาชญากรรมเหล่านี้ ส่งผลให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลายเป็นแหล่งก่ออาชญากรรมไซเบอร์ที่ถูกขยายไปทั่วโลก และมีเม็ดเงินหมุนเวียนหลักแสนล้านบาท และได้ระบุว่ากัมพูชาคือศูนย์กลางการหลอกลวงออนไลน์ที่มีความเข้มข้นสูงที่สุดในโลก แม้ทางการกัมพูชาจะเริ่มแสดงท่าทีว่าจะตีตัวออกห่างจากเครือข่ายเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นจากเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ธนาคารกลางของกัมพูชาได้เพิกถอนใบอนุญาตของ Huione Pay จากกรณีละเมิดกฎระเบียบ แต่รายงานของ ยู เอ็น โอ ดี ซี เมื่อเดือนเมษายนยังระบุว่าแพลตฟอร์มอย่าง Huione Guarantee และบริษัทในเครือที่เชื่อมโยงกับอาชญากรรมยังคงสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง โดยแทบไม่มีการรบกวนจากภาครัฐ ทันโลกกับThaiPBS พยายามติดต่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลกัมพูชาเพื่อขอคำชี้แจง แต่ไม่ได้รับการตอบรับ สุขสดชื่น สุขสมจิต Thai PBS รายงาน